สวัสดีครับ คลิปนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับอ้วนบุณยกรนะครับ จากบุณยกรเซอร์วิสนะครับ คลิปนี้เป็นการลบนะครับป๊อปอัพหรือว่าตัวหนังสือที่ขึ้นหน้าจอทีวีของ TOSHIBA นะครับ เวลาที่เราดูอยู่ครับเห็นไหมครับเขาจะมีเหมือนกับ guideline นะครับ ขึ้นตามแถบข้างบน ครับบางทีก็เป็นด้านล่างด้านข้างนะครับ ซ้ายขวาบางทีก็เป็นด้านบนนะครับ ว่าคุณสมบัติของทีวีเขานั้น ทำอะไรได้บ้าง ซึ่งมันค่อนข้างจะรบกวนสายตาของเราเวลาที่เราดูทีวีนะครับ คราวนี้เราจะมาดูการตั้งค่ากันนะครับ ว่าเราจะลบ มันออกไปได้ยังไงนะครับผมเริ่มแรกก็รีโมทนะครับ กดไปที่เมนูนะครับผม กดไปที่เมนูนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้ครับผม ตรงเฟืองนะครับผมแล้วก็มาที่สถานะ สถานะตัวนี้ครับเราเราเปลี่ยนเป็นบ้าน นะครับ แค่นี้ครับพอเราเปลี่ยนเป็นบ้านเสร็จนะครับป๊อปอัพพวกนั้นก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ภาพเนี่ยสีก็จะปรับสดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะเมื่อกี้มีอยู่นะครับ ตอนนี้หายไปแล้วนะฮะ เป็นไปได้ว่าบางทีการที่เราตั้งค่าครั้งแรก นะครับ ตั้งค่าครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะ เลือกสถานะผิดนะครับ เราจะเลือกสถานะเป็นร้านค้านะฮะพอเป็นร้านค้าเนี่ยป๊อปอัพพวกนี้เขาจะขึ้นมานะครับ เนี่ยผมลองเลือกใหม่ว่าเป็นร้านค้านะครับ พอเราเลือกเป็นร้านค้านะครับ สักพักเดี๋ยวเขาจะขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะขึ้นมาแล้ว นะครับป๊อปอัพก็คือ แสดงให้รู้ว่าศักยภาพของทีวีเครื่องนั้นนั้นนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้าง มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับ เทคโนโลยี ต่างๆของเขานะครับคุณสมบัติของทีวีสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ คราวนี้เวลาที่เราดูทีวีจริงๆ ก็คือมันจะรบกวนสายตา งั้นเราก็ต้องลบออกนะครับ อีกครั้งนะครับ กดเมนูนะครับนี่ เมนูนะครับ ไม่ใช่ปุ่ม home เข้าเมนูนะครับ เลือกเมนู นะครับ แล้วมาตรงสาระการตั้งค่าตกดรูปฟันเฟืองนะครับแล้วเลื่อนไปที่ร้านค้านะครับ สถานสถานที่ สถานที่คือตัวนี้เราเปลี่ยนจากร้านค้าเป็นบ้านนะครับพอเราเปลี่ยนเป็นบ้านเสร็จปั๊บเขาก็จะลบออก เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามไปด้วยนะครับ กับบุณยกรเซอร์วิสครับ ขอบคุณมากครับผม